เอยสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับบางซินและเหล่านะฮะกับ Verse Piece หรือ Verse Piece นะครับ วันนี้มีน้องขอคู่มือการเล่นแบบนี้หน่อยพี่นะครับ เล่นยังไงให้เก่งขึ้นนะฮะหรือว่าเก่งเร็วที่สุดนะครับ คลิปนี้มีคำตอบฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย ไปลุยกัน อธิบายหน้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะตอนนี้เลเวลนะครับจะตันอยู่ที่ 10,000นะครับแล้วก็สกุลเงินเกมนี้ก็จะมีเงินนะครับแล้วก็เพชรนะฮะเกมนี้นะครับในช่วงแรกเงินค่อนข้างจะสำคัญมากๆ แต่ช่วงหลังๆนะครับเพชรจะสำคัญกว่าเพชรนั้นค่อนข้างจะเอาไว้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับแบบนี้เลยนะครับในช่วงหลังๆส่วนด้านบนจะเป็น SP นะครับด้านล่างจะเป็น EXP นั่นเองนะฮะมาดูที่หน้า stat กันก่อนนะครับหรือว่า status ของเราจะมี strength นะครับเกี่ยวกับพวก Fighting Style นะครับแล้วก็ skill ของ Fighting Style นั่นเอง อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ฮะ Defense นะครับเลือดนะฮะซอสก็จะเป็นพวกอาวุธดาบต่างๆหรือว่าดาบซองจินวูดาบซิดคาเกโน่นะครับดาบนู่นดาบนี่นะครับแล้วก็รวมถึง skill ของมันด้วย special หรือว่า space นะครับพวกหมัดที่มีพลังพิเศษนั่นเองนะครับอย่างเช่นหมัดโอคารุนนะครับหรือว่า stand ของ D4C นะครับจะนับ stat จากตรงนี้เหมือนกันนะฮะมาดูที่ช่องเก็บของกันนะฮะก็จะมี Material นะครับ Material ก็จะเป็นพวกของ craft ต่างๆนะฮะก็จะแบ่งสีตามความหายากเลยนะครับสีขาวก็ common นะครับนี่สีนี้ epic นะครับ legendary นะครับว่าไปนะครับสีแดงก็ mythic นะครับม่วงๆนะครับก็จะเป็น exotic เนาะแล้วก็พวกสีชมพูเนี่ยนะครับผมขอนับเป็นพวกสีพิเศษนะครับเป็น limited หรือว่าเป็นพวกอีเวนต์นั่นเองนะครับตอนช่วงนี้ก็เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์อยู่ หัวข้อซอสก็จะเป็นดาบต่างๆนะครับ space ก็จะเป็นพวกพลังพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะฮะโอคารุนนะครับโลแลนฮาคาริริมูรูอะไรพวกนี้นะครับ accessory ก็คือของสวมใส่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้นะครับพวกช่องเก็บของนะฮะเดี๋ยวจะมาอธิบายกันต่อ หัวข้อที่ 3 จะเป็น Ally 4 Trade นะครับแล้วก็หัวข้อที่ 5 จะเป็น location นะครับมันจะบอกว่าเราควรจะไปฟาร์มเวลที่ไหนนะครับเหมือนของผมตอนนี้เวลตันมันก็จะบอกว่าไปฟาร์มเวลเกาะสุดท้ายอยู่ ร้านค้าก็จะมีขายนะครับพวกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตั๋วรีเผานะครับนะตั๋วรี ability ตั๋วรีต่างๆนานานะครับแล้วก็พวกช่องเก็บของนะครับที่สามารถซื้อด้วย Robux ได้นะฮะคูณ2 XP มันนี่อะไรพวกนี้นะครับซื้อได้ที่นี่แล้วก็พวกของ limited นะครับโรแลนด์ D4C โอคารุนอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเอามาขายตามช่วงเทศกาลต่างๆนะครับหรือว่าช่วงเวลานั้นๆซึ่งไม่ได้ขายตลอดนะฮะสำหรับสายมีตังก็มาซื้อตรงนี้ได้ แต่ของพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมีซื้อฟรีได้นะครับตั้งค่าก็ไม่ต้องอะไรมากนะฮะพูดถึงการฟาร์มเวลกันหน่อยแล้วกัน map นี้ฟาร์มเวลค่อนข้างแปลกกว่า map อื่นๆนะครับเพราะว่าเราสามารถรับ quest ลัดได้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่แบบมาปุ๊บแล้วมีเงินนะครับซื้ออาวุธเทพๆมาซื้อซองจินวูมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถอาจจะข้ามไปรับ quest อื่นได้เลยนะฮะหรือจะรับตามนะครับ location ที่เราติ๊กไว้ก็ได้นะใครโหดๆก็มาถึงก็รับ quest level 50แล้วก็ฟาร์มได้เลยนะถ้าคิดว่าตัวเองไหวนะครับมันก็จะ drop ของต่างๆมากมายแน่นอน ส่วนผมจะเน้นฟาร์มบอสต่างๆนะฮะมากกว่าที่จะฟาร์มมอนนะครับฟาร์มเวลก็แนะนำว่าให้ฟาร์มตามที่ location มันบอกเลยนะฮะถ้า location มันเปลี่ยนปุ๊บก็ให้เราไปที่สถานที่นั้นๆนะฮะที่เขาบอกเลยนะครับส่วนผมน่าจะหยุดอยู่ที่ ประมาณเวลจะไม่ผิดนะประมาณ 6-7 พันเนี่ยนะครับผมก็มาหยุดที่เกาะนี้แล้วนะฮะเกาะหอนาฬิกานี้นะครับผมฟาร์มบอลตัวนี้นะเนี่ยบอสตัวนี้นะครับจนถึงเวลหมื่นเลยนะจริงๆเวล 7-8 พันเนี่ยมันจะให้ไปเกาะสุดท้ายนะครับแต่ว่าเกาะนั้นค่อนข้างยากหน่อย ผมว่าตรงนี้เนี่ยนะครับฟาร์มยาวๆยันเวลหมื่นได้เลยนะเนี่ยนะครับก็แค่รับ quest นะครับผมก็ตอนนี้ใช้ซองจินวูนี่แหละนะครับผมปาดป้างเข้าไปนะครับแล้วก็รับ quest ต่อนะฮะเนี่ยทำอยู่อย่างนี้นะฮะเรื่อยๆเลยแนะนำให้ทุกคนเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับฟาร์มมอนพวกนี้ได้เงินมาสักหาเงินไว้สัก 1M นะฮะหรือว่า 1 ล้านนะครับก็มาซื้อ max quest ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยนะครับใช้เงิน 50,000 150,000 250,000แล้วก็ 500,000นะครับ max quest พวกนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้นนะพอตอนที่เรารับ quest นะครับจะสังเกตได้ว่าผมรับได้ทั้งหมด 5 quest พร้อมกันเลยนะฮะถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยมันก็จะได้ quest เดียวแบบนี้นะครับหรือใครซื้อขั้นแรกก็จะได้แค่2 quest แบบนี้นะครับใครซื้อตันก็จะแบบนี้เลยนะครับฟาร์มเร็วมากนะครับผมบอกเลยว่าวันเดียวเท่านั้นนะฮะเวลตันแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกาะน้ำแข็งตรงนี้นะครับจะมีให้ซื้อนะฮะฮาคิด้วยนะครับอย่าลืมมาซื้อกันนะทุกคนฮาคิจะอยู่ที่เลลี่ตรงนี้นะครับใช้เงินอีก 500,000นั่นเองนะฮะแนะนำไว้นะครับหาไว้เลยสัก1 ล้าน1,500,000อะไรอย่างนี้นะฮะเงินหาไงก็ฟาร์มเรื่อยๆนี่แหละครับผมนะยาวๆไปทำไมเลลี่กูตัดผมเลยว่าช่วงเนี้ยพอเราซื้อฮาคินะครับกดตัว T นะฮะก็จะเป็นฮาคินะครับนะเพิ่ม damage นะครับในการฟาร์มอีกเล็กน้อยนั่นเอง ส่วนผลปีศาจนะครับจริงๆทุกคนเนี่ยสามารถมาสุ่มได้นะครับที่เกาะแรกแล้วก็ไอเกาะหอนาฬิกาเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเราสุ่มที่นี่เนี่ยมันจะใช้เงินนะ10,000นะครับแต่ถ้าเราสุ่มที่เกาะนะครับไอหอนาฬิกาเนี่ยมันจะใช้น่าจะไม่ผิดน่าจะใช้เพชรนะผลปีศาจที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นพวกผลไฟไม่ก็ผลแสงนะครับใครชอบเดินทางก็ผลแสงนะจะใช้ง่ายสุดละเกมนี้จะมีผลพิเศษด้วยนะฮะมันจะมีแสงธรรมดากับแสงมืดนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่แสงมืดนะครับมันจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับมันจะมีผลไฟพิเศษด้วยนะครับเป็นไฟสีฟ้าแต่แนะนำส่วนมากน่าจะใช้ผลแสงกันเอาไว้เดินทางนะครับเกมนี้ผลปีศาจไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าค่อนข้างกระจอกเลยทีเดียว <laughs> เอาไว้เดินทางอย่างเดียวเลย ส่วนวิธีหาเพชรในช่วงแรกนะครับก็เกาะแรกเนี่ยมันจะมีบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่เป็นประตูสีเหลืองอย่างนี้นะครับเราสามารถมาเคาะได้นะเนี่ยลองเคาะดูปาบเข้าไปนะครับนี่นะครับมันจะให้เพชรเรา 1,000 นะฮะก็จะมีไก่กระตากออกมาน่าจะเป็นแอดมินแล้วก็ได้แบตด้วย ส่วนใครที่อยากจะได้เพชรเยอะๆนะครับแนะนำให้มาที่ตรงนี้เลยนะครับ Versus Arcade นะครับที่นี่จะมีตู้กาชานะครับให้เราสุ่มอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตู้ฮาคารินะครับหรือว่าจะเป็นตู้เซนกัตสึนะครับอันนี้นะใครอยากได้เพชรก็มาสุ่มตู้นี้เลยฮะเซนกัตสึนะครับใช้เงินนะฮะ100 รอบเนี่ยใช้ 500,000นะครับกดไปป้าบนะครับเนี่ยมันจะได้ของต่างๆได้เพชรนะฮะต่างๆนานาด้วยนะครับนี่นะครับแล้วมันก็จะได้ของด้วยนะฮะพวก material นะครับ material ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับพวกเซนกัตสึโซอะไรพวกนี้นะครับแกมบอลสปิริตอะไรพวกนี้เอาไปขายนะเป็นเพชรได้นั่นเองเป็นวิธีปั๊มเพชรอีกวิธีหนึ่งตัว NPC ที่ขายของเนี่ยจะอยู่ที่เกาะฟอนทาวอันนี้นะครับนี่เลยเป็น NPC ตัวนี้นะฮะ Adventure Shop นะครับกด E ไป นะครับมันก็จะ sell ได้นั่นเองนะครับถ้าสุ่มตัวคาริเนี่ยส่วนมากจะได้ joker card อันนี้นะฮะแล้วก็ขายได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะมันจะได้เพชรรัวๆนะครับเป็นวิธีปั๊มเพชรอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากๆส่วน shop นะครับมันจะมีของที่เราอยากได้เนี่ยมาขายอยู่เหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถนะครับมาปั๊มเพชรได้นั่นเองต่อไปนะครับพูดถึงนะฮะ dungeon กันหน่อยละกันนะครับ dungeon กับการเสกบอสนะบอสเนี่ยก็จะมีบอสที่เกิดเองกับบอสที่เราเสกนะครับเนี่ยตอนนี้มีสุคุนะเกิดอยู่นะครับจะมีรูปหัวกะโหลกอย่างนี้นะครับให้เราลองบินไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นเกาะบอสนะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นบอสสุคุนะเกิดอยู่นะครับนะนี่เลยนะครับเราก็ไปนะครับถ้าเราไหวนะเลือด3ล้านจัดการดูป้ามนะครับ โชงเชงโชงช้างโชงจึงนะครับนี่นะครับเราก็จะได้ของนะครับแล้วก็ได้พวกกล่องนะครับมาเปิดนะฮะเนี่ยพวกกล่อง Legendary Epic นะครับแล้วก็เอามาเปิดได้นั่นเองนะครับเปิดทีละ10กล่องป้ามนะครับก็จะได้ของต่างๆนานานะครับพวกรีโลอะไรพวกนี้นะครับของดงของดีพวกเพชรนะฮะได้จากนี่หมดเลยนะครับปั๊มจากบอสก็ได้จริงเกมนี้มีระบบตีบวกด้วยนะฮะสามารถเอาพวกดาบของเรามาตีบวกได้นะครับหรือ accessory ที่เราใส่มาตีบวกได้นะครับโดยใช้ Enchant Stone นะครับอันนี้ก็หาได้จากกล่องหรือว่าการสุ่มนะครับหรือว่าการลงดันนะครับได้หมดเลยซึ่งโอกาสตีติดนะฮะจะอยู่ที่ 10% นะครับโอกาสตี fail อยู่ที่ 90 นะฮะ ดวงล้วนๆส่วนก่อนลง dungeon ก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ craft ของนะฮะตรงนี้ dungeon ก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Shadow Castle Dungeon เนี่ยเป็น dungeon ของซิดคาเกโนอะไรพวกนี้นะครับมาลง dungeon ก็หาของนะครับหาของไว้ทำนะครับดาบนะครับหรือว่าหาอาวุธหาฉายานะครับหารีโลนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็มันจะลง dungeon เนี่ยเราจะได้เป็นไอ้นี่ด้วยนะฮะ dungeon metal ซึ่งสามารถเอามาแลกของได้ตรงนี้นะครับมันจะมี dungeon ตรงนี้อยู่มันจะมีคนขายอยู่นะครับคนแลกของนะครับนี่นะฮะก็จะมีพวกแลกชุดได้นะครับแลกพลังแลกดาบได้นะครับนี่เลยนะฮะมาแลกได้นะครับแต่การลง dungeon แต่ละครั้งนะครับมันจะบอกว่าใช้เงิน 5,000 gem นะครับบวกกับ dungeon ticket นะครับหรือว่าใบลงดันนะฮะบัตรลงดันนั่นเองนะครับมันจะมีบัตรลง dungeon นะครับกับบัตรเสกบอสนะถามว่าหาได้จากไหนนะครับก็ให้มาที่บลีชนะครับนี่นะฮะมันจะเป็นเกาะที่แบบเล็กๆแบบนี้นะครับจะมี NPC ยืนเกอยู่นะฮะเราก็กด E ไปนะครับนี่นะฮะเราสามารถเอาของที่เราหาได้นะครับในทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสามารถจะเป็นของระดับ mythic เนาะเอามาแลกนะครับเป็นบัตร dungeon ได้หรือจะแลกเป็นบัตร boss ticket ก็ได้นะครับนะนี่มาแลกได้ตรงนี้เลยประมาณนั้นนะของไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็เอามาแลกได้เลยต่อไปผมจะพูดถึงนะครับเผ่านิสัยฉายาและ ability นะฮะอันนี้อาจจะไม่เจาะลึกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะมาอธิบายทุกเผ่าทุกฉายาทุกนิสัยอะไรพวกนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้อยากให้รู้กันไว้ก่อนว่าแต่ละอันเอาไว้ทำอะไรบ้างเหมือนตอนนี้ผมใช้เป็นเผ่าดูลาฮานนะครับซึ่งเผ่านี้เนี่ยก็จะเก่งนะครับในเรื่องของกลางคืนนะฮะเมื่อเวลากลางคืนเมื่อไหร่แล้ว damage ผมจะคูณ3กันเลยทีเดียวถือว่าโหดมากๆส่วนการรีเผ่านั้นนะฮะทุกคนสามารถหานะครับได้ตาม dungeon เลยจะเป็นนี่ฮะ reroll อย่างนี้นะครับมันจะมีตัว reroll นี่นะฮะมันจะมี reroll เผ่าอยู่ตรงนี้นะครับสามารถหาได้นะฮะเปิดกงเปิดกล่องได้หมดเลย ส่วน trait นะครับ trait เนี่ยต้องใช้เพชรในการสุ่มนะฮะมาที่เกาะฟอนทาวเหมือนเดิมเกาะนะครับหิมะน้ำแข็งของเราตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมี NPC ที่ชื่อว่า trait reroll อันนี้นะครับใช้เพชรนะครับครั้งละ 25 gem trait เนี่ยนะครับก็จะมีพวกแบบ Monarch นะครับ Shadow อะไรพวกนี้นะครับ trait เนี่ยส่วนมากเอาไว้ทำของด้วยนะครับแล้วก็บวก damage ด้วยนะเหมือน Monarch นะครับจะบวกประมาณจะไม่ผิดนะจะประมาณ 7.5 เลยนะครับคูณ damage ให้เรานะถือว่าเก่งมากๆ ซึ่งเรื่องนี้นะครับพวก trait เดี๋ยวเอาไว้พูดถึงอีกคลิปหน้าละกัน แต่แนะนำว่าให้สุ่มไว้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำเป็น trait นะถ้าได้มา1,000เพชรนะครับให้หา trait นะครับที่มีชื่อว่าโฮเนวันนะครับของโกโจนั่นเองนะครับเพราะว่า trait นั้นเนี่ยมันจะคูณ damage ให้เรานะฮะแล้วก็บวก damage นะครับเนี่ยตามช่องต่างๆพวกนี้ให้เราอีก 250 ด้วยนะแถมมันจะคูณ 2 แล้วก็ EXP นะครับแล้วก็เงินด้วยนะแบบฟรีๆเลย ส่วนต่อไปเรื่องของ ability นะครับ ability ตอนนี้ผมใช้เป็น Gatekeeper อยู่นะครับ ability ก็จะเป็นพวกพลังเสริมของเรานะ ก็จะมีหลายพลังเหมือนกัน เหมือนที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็น Gatekeeper คือสามารถกด R นะครับ แล้วก็เลือกวาร์ปไปที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นพลังเสริมของผมเอง ซึ่งมันก็จะมีหลายพลังเหมือนกันนั่นเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นพวกเผ่านิสัยฉายา ability ต่างๆเนาะ และยังไม่จบเท่านั้นนะครับ trait ของเรานะฮะนิสัยของเราเนี่ยมี ability ส่วนตัวอีกนะฮะเหมือนของผมตอนนี้เป็น Monarch แล้วก็มี ability เป็น Godly นั่นเองนะครับ วิธีสุ่มนะฮะก็คือมาที่เกาะสุดท้ายตอนนี้เลยนะครับ นี่เลยฮะเป็นเกาะของ Bleach นั่นเองคารากุระทาวนะฮะก็จะมี NPC ตัวนี้นะครับ ใช้ gem 2,500นะครับบวกกับ ticket นะครับในการสุ่มนะฮะ ability ของนิสัยของเรานะครับ ticket ก็จะเป็นอันนี้นะครับน่าจะ drop จากพวกกล่องลงดงลงดันเหมือนกันนะฮะตีบอสนะครับ drop เหมือนกัน ซึ่งมันจะคูณ damage อะไรให้เราไปอีกนะครับคือเวอร์ขึ้นไปอีกนั่นเอง ส่วนพอเราสุ่มได้เผ่าดีๆ หรือ ability ดีๆนะครับเราสามารถเอามาเก็บได้ที่นี่นะครับแต่ของทุกคนเนี่ยช่วงแรกๆน่าจะล็อกอยู่นะฮะใครอยากซื้อก็มาซื้อได้ที่ร้านค้าตรงนี้หรือนะครับไปหา NPC ไม่รู้มันหายไปยังน่าจะหายไปแล้วมั้งเพราะว่ามันมาทุกๆ 15 นาทีนะตัวนั้นน่ะนี่นะครับหายไปแล้วนะครับเมื่อกี้มันยังยืนอยู่เลยนะครับสามารถมาซื้อกับตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะสุ่มขายอยู่นะ ราคาก็ไม่แพงนะครับใช้ gem ซื้อนะครับง่ายนิดเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับให้กลับมาที่เกาะเริ่มต้นนะฮะมันจะมีนะครับฉายาด้วยนะครับฉายาหรือนี่เลยฮะ Title Equipment นะครับนะกด E เข้าไปนะครับฉายาพวกนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มเวลได้ง่ายขึ้นนะครับเหมือนอันนี้นะครับ Adventure นะครับถ้าเราใส่ฉายานี้นะครับจะคูณเงินให้เรา 1.5 แล้วก็คูณ XP 1.5 นั่นเองนะครับพวกฉายาพวกนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาบอกด้วยนะว่า แต่ละอันเนี่ยนะครับหาจากไหนได้บ้างนะครับเหมือนเราสุ่มได้โฮเนอร์วันนะครับนี่เลยนะฮะเราจะได้นิสัยแล้วนะครับเราก็จะได้ฉายาของโฮเนอร์วันมาด้วยนะครับก็จะคูณเงินอีก 1.75 คูณ XP อีก 1.75 นั่นเอง ซึ่งฉายาก็มีเยอะมากๆเลยทุกคน เหมือนฉายาที่เก่งสุดตอนนี้เลยนะฮะก็นี่เลย President นะฮะคูณ 8.5 นะครับ เงิน EXP แล้วก็ gem นะฮะ รวยเละประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับการเล่นแบบนี้นะฮะส่วนการฟาร์มเวลเกมนี้ค่อนข้างฟาร์มง่ายนะครับใช้ของอะไรก็จัดได้หมดเลยดาบคาตานะอะไรพวกนี้นะครับการ craft ของเกมนี้ค่อนข้างง่ายนะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะอธิบายเรื่องพวกนิสัยพวกนี้นะฮะว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับควรใช้อะไรดีนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป